สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล แล้วก็ช่องแนวดี พรมประศรีครับ เมื่อเช้านะครับก็ แม่บ้านนะครับได้ นำหัวหมูสามหัวนะครับ เพื่อมาแก้บน นะครับที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้นะครับกับแม่ย่า นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชม ภาพบรรยากาศของการขึ้นโต๊ะ นะครับ ขยายโต๊ะว่าเสร็จไปถึงไหนละ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ อ่ะไปครับ แก้บน แก้บนหัวหมูสามหัวนะครับ แล้วก็ เหล้า เหล้า ขนมหวานผลไม้ นะครับ คำหมากคำพูบุรี น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ข้าว นี่คือการแก้บน นะครับแก้บนเจ้าย่า วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ อ่ะโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเอาตังก่อนเดี๋ยวย่าเอ้ยยายให้ตัง
สวัสดีครับ
ดีมากว่ะ
ตังตังนี่ซื้อนมไป
ยายให้ตัง อ่ะ
โตขึ้นเยอะเลย
ยายให้ตังใช้เนาะ
ครับ
สวัสดีครับทุจ้ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกอดก่อนหอมก่อน
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
ทุจ้ากัน
สวัสดียังลูก
อืมสวัสดีครับ ครับ
อ่าตากอดได้
อ่ะให้ตา
กอดหน่อยกอด
กอดเลยตาก็คิดถึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาก็คิดถึง
อ่ะให้ตากอดด้วยเอ
กอดด้วย
มากเลย
หอมตาหน่อยหอม
อจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ลุงหอมหน่อยเออ
อืมอืม
โอ้
ว้าย
หน้าเหมือนพี่ปอนเลย
อ่ะโอเค
โอเค
โอเคครับ bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบายตาไปละบ๊ายบายเออ
เครื่องตัดหญ้านะครับผ่าเครื่องตัดหญ้านะครับ ผ่าเครื่องตัดหญ้าลูกสูบบินนะครับลูกสูบแตก ลูกสูบแตก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อ อะไหล่แล้วก็มาประกอบนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับท่านผู้ชม ลูกน้องกลับมาแล้วนะครับ ดู อันนี้คือเหล็กนะครับเหล็กที่สั่งมาเพื่อจะทำ โครงสร้างเอียงเอียงไปทางขวานะครับเอียงไปทางขวาหาบ้าน จะต้องให้ช่างนะครับ มาทำให้มันตรงนะครับ ทำให้ตรง เพื่อเวลาลมฟ้าลมฝนเดือนเมษามาฝน ใหม่ฟ้าใหม่มาจะได้ไม่เป็นปัญหานะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนครับ ของการต่อน้ำ ต่อน้ำเพื่อจะไปหาบ่อใหม่ นี่คือศิลาเขาต่อน้ำเพื่อไปหาบ่อใหม่ จะวิ่งไปหาบ่อใหม่ วิ่งไปตามใต้โต๊ะนี่นะครับ วิ่งไปใต้โต๊ะ <coughs> วิ่งผ่านใต้โต๊ะนี้ไปนะครับ วิ่งผ่านท่อ ใต้โต๊ะนี้ไป นะครับเพื่อยังไปยังหาบ่อโน่นนะครับ เพื่อเวลาขะบ่อนะครับ ล้างบ่อ เราก็ จะได้ดูดน้ำไปทันท่วงทีนะครับ เพื่อให้ทันท่วงที ในการดูดน้ำเวลาขะบ่อก็ จะดูดน้ำมาใส่จะได้เต็มไวๆหรือว่า มีเหตุที่ทำให้น้ำแห้งบ่อก็จะได้รีบดูดมาใส่ ไม่งั้นรอไม่ไหว น้ำสายน้ำเมื่อกี้นะครับก็จะมาใต้โต๊ะนี้ วิ่งมาใต้โต๊ะนะครับเพื่อจะมาขึ้นยังบ่อ ขึ้นเพื่อจะลงบ่อนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เขาล้างโต๊ะ สองไดสองตัว ล้างโต๊ะเสร็จก็วันที่ สิบเอ็ดวันศุกร์นี้ก็จะเริ่มทยอยปลูกนะครับ นี่คือระบบนะครับ เริ่มปลูก ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง ใช้เครื่องโซล่านะครับเพื่อติดตั้งไดดูดน้ำขึ้นมาตีน้ำ นะครับเวลาหน้าร้อนเวลาหน้าร้อนเราจะต้องตีน้ำตรงนี้ ให้น้ำมันเย็นในบ่อนะครับเพื่อ ผักจะได้งามนะครับ นี่คือการประกอบเครื่องแล้วก็ไดสองตัวสลับกันใช้กลาง วันกลางคืน นะครับ นี่ดู การต่อน้ำขึ้นน้ำลงของ การขยาย ขยายโต๊ะห้าสิบเก้าโต๊ะนะครับก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะรอให้ปลูกวัน ที่สิบเอ็ดนะครับวันศุกร์นี้นะครับก็ทยอยปลูก การล้างโต๊ะก็เสร็จเสร็จแล้วนะครับอันนี้ถือว่าล้างเสร็จหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะทำการล้างบ่อ แล้วก็เทสน้ำขึ้นน้ำลงกัน เทสน้ำขึ้นน้ำลงเสร็จปุ๊บก็จะจะให้ถมตรงนี้นะครับ ให้ถมตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ น่าจะเอาดินแถวนี้นะครับไป ดินแถวหลังนี้ ไปใส่ ให้เต็มนะครับจะได้เดินสะดวก อันนี้ ล้างโต๊ะหัวฉีดสองหัว เพื่อจะได้เสร็จไวๆ นะครับพรุ่งนี้ก็ จะได้ล้างโต๊ะเทสน้ำขึ้นน้ำลง ทั้งหมดตรงนี้คือห้าสิบเก้าโต๊ะ นะครับ ตรงนี้คือทั้งหมดห้าสิบเก้าโต๊ะนะครับ ห้าสิบเก้าโต๊ะ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณไร่กว่านะครับ อันนี้คือระบบเสร็จหมดแล้วนะครับล้างโต๊ะก็ สะอาดเอี่ยมเรียบร้อยนะครับ สะอาดเอี่ยมเรียบร้อยนะครับล้างโต๊ะเสร็จหมดแล้ว สะอาดเอี่ยมอ่องแล้วนะครับ รอน้ำขึ้นเทสน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็ปลูกอย่างเดียว ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศ ของการล้างโต๊ะ นะครับทั้งหมดห้าสิบเก้าโต๊ะ ระบบบ่อก็ย้ายมาใช้บ่อนี้นะครับ ย้ายมาใช้บ่อนี้บ่อเดียว แยกบ่อชัดเจนนะครับ อันเก่าที่เรามองเห็นโน้นมันสามสิบสองโต๊ะนะครับ ก็ ลงทุนค่อนข้างสูงนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะ ทำก็มาเรียนรู้นะครับศึกษาหาข้อมูลได้นะครับที่ฟาร์ม ภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนลนะครับที่ตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ตรงนี้ก็น่าจะเสร็จ ไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ก็ซ้ำนิดหน่อยนะครับเหลือประมาณ สามสี่ โต๊ะ อันนี้คือ อันนี้ซื้อรางเก่าเข้ามานะครับก็ขี้ อะไรก็จะเต็มนะครับ จะเต็ม แบบค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือติดมาจากรางเก่า ที่เขาไม่ได้ปลูกนานแล้วเขาก็ปล่อยทิ้งไว้เราก็ไปรื้อ ไอ้นั่นเอามาครับก็ได้ประหยัดต้นทุนไปหน่อย ถือว่าสะอาด สะอาดเอี่ยมแล้ว นะครับอันนี้ก็เหลือ สองโต๊ะ สองโต๊ะ สามโต๊ะนะครับที่เหลืออยู่สามโต๊ะ น่าจะเสร็จนะครับวันนี้ถ้าไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ก็ซ้ำนิดหน่อย นี่ให้ท่านผู้ชมชม ภาพบรรยากาศการทำงานของคนงาน ของฟาร์มภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนลนะครับ การทำผักไฮโดรต้อนรับเมษายนนี้ นะครับจะเริ่ม ปลูกในวันที่สิบเอ็ดนะครับวันศุกร์ นี่คือระบบ การล้าง ทั้งหมดที่เห็นขาวๆนี่คือ ห้าสิบเก้าโต๊ะ เรามาดูหัว ดูทางหัว คอยดูว่าเวลาหน้าฝนแล้ว สภาพแถวนี้จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็พอเดินได้อยู่ เวลาหน้าฝนมาจะต้องทำ คันนาเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อให้น้ำไหลลงไป ทางโน้นทางคลองโน้น ให้ท่านผู้ชมเห็น ภาพบรรยากาศของการ ถือว่าทำเสร็จนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการในการปลูกแล้วเริ่มปลูกได้ ปล่อยน้ำขึ้นแล้วก็ปลูกได้แล้ว นี่คือวิถีชีวิตนะครับของ ผักไฮโดรโปนิกนะครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ อากาศเย็น ยี่สิบหก องศานะครับ ยี่สิบห้า องศา ไม่เกิน ยี่สิบเก้า องศานะครับผัก ไฮโดรโปนิกเขาอยู่ได้ แต่ถ้า สามสิบ สามสิบเอ็ด องศาแล้ว ค่อนข้างจะทำลำบาก ให้ท่านผู้ชมชมภาพบรรยากาศของ การขยายโต๊ะผักไฮโดร ขั้นตอนการทำการล้าง วันพฤหัสก็มาเลี้ยง เจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพื่อจะได้มี ผักจะได้งามอันนี้ก็เป็นอีกนานะครับนาที่เขาทำนา เวลาหน้านาเขาก็จะทำนา นะครับน้ำเวลาไหลก็ จะไหลมานี่ก็พยายามแหวกให้เขาลงตรงนี้นะครับ นี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อย ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถือว่าจบ ภารกิจในการล้าง สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ได้รางสีฟ้ามาก็ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับประมาณสิบกว่า รางสีฟ้า นะครับมาทาสีเอา ดูระบบน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ น้ำลงอันนี้น้ำขึ้นนะครับเส้นนี้เป็นน้ำขึ้น มาดูระบบน้ำลง น้ำลงก็จะ ต่อมาจากโน่นนะครับล็อกแรกมาถึงนี่ ก็มาแยกลงนี่ แยกไปหาบ่อ แยกไปหาบ่อลงบ่อ นี่น้ำลง อันนี้แถวนี้นะครับแถวนี้ก็จะ มาจากโน้นก็มาลงแยกนี้ สองโต๊ะนี้ก็แยกมาลงนี้ ลงเพื่อจะไหลลงบ่อนี่ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล แล้วก็ช่องแนวดี พรมประศรีนะครับอย่าลืมนะครับถูกใจก็กดติดตามกดกระดิ่ง ซับสไครบ์นะครับกดแชร์ให้กับช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในคราวหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ